เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจีนทำพิธีเปิดแหล่งช้อปปิ้งสินค้าปลอดภาษีชื่อไห่ถังวาน Duty Free Shopping Center ซึ่งตั้งอยู่ภายในอาคารศูนย์การค้าไห่ถังเบย์ช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์ซึ่งเป็นอาคารสูง 3 ชั้นในเมืองซันยามณฑลไหหลำทางตอนใต้ของจีน พื้นที่ช้อปปิ้งมีความกว้างถึง 70,000 ตารางเมตร จากพื้นที่ทั้งอาคาร 12,000 ตารางเมตรทำให้ศูนย์การค้าแห่งนี้กลายเป็นแหล่งช้อปปิ้งสินค้าปลอดภาษีที่ใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งจะมีสินค้าแบรนด์ดังให้เลือกซื้อกันถึง 300 แบรนด์ 21 ประเภท สำหรับบริเวณภายในอาคารไม่เพียงจะมีร้านค้าปลอดภาษี ยังจะมีภัตตาคาร สถานบันเทิง รวมทั้งพื้นที่จัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมด้วย ทางการจีนหวังว่าแหล่งช้อปปิ้งแห่งนี้จะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้ ซึ่งจีนก็รองรับเรื่องนี้เอาไว้แล้วด้วย ด้วยการประกาศดำเนินนโยบายสินค้าปลอดภาษีอย่างจริงจัง นอกจากนี้ยังจะมีมาตรการคืนภาษี และยกเว้นวีซ่าให้แก่นักท่องเที่ยวถึง 26 ประเทศ